นี่แก รู้ไหมว่าฉันนะสงสัยยายลวงมาตั้งแต่แรกเลยแหละไม่เชื่อแกถามเมย์เลยฉันน่ะปรึกษากับมันตลอดเลย
แล้วแกมาโทษฉันทำไมอ่ะ
ก็ฉันอยากจับตัวคนทำให้ได้นะสินี่แกรู้ไหมว่าตำรวจเนี่ยนะบอกว่ายายลวงเนี่ยมีประวัติหลอกลวงโชคโชนเลยละแก คนเราเนี่ยนะรู้หน้าไม่รู้ใจ
โอ้โหแพลวแล้วปล่อยให้ฉันกลุ้มใจตั้งหลายวันเนี่ยนะ
แหมนี่ ถามจริงเหอะนี่แกไม่รู้เหรอว่าฉันเนี่ยนะไม่มีทางเชื่อใจใครยิ่งกว่าเพื่อนอ่ะ
เฮ้ย แกเชื่อใจฉันจริงๆเหรอ
เชื่อสิไม่อย่างนั้นน่ะฉันน่ะจะคบแกมาเป็นสิบปีได้หรือไงล่ะ เออนี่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 จะพูดไปนะไอ้เสื้อแบรนด์เนมของฉันกับสร้อยคอที่คุณแม่ซื้อให้วันเกิดอ่ะมันหายไปไหนก็ไม่รู้ว่าแก หรือว่า ต้องเป็นฝีมือของยายลวงแน่ๆเลยอ่ะเออดี ฉันจะให้ตำรวจสืบสวนมัน
เฮ้ยแพลวไม่ต้องตามตำรวจมานะเว้ย คือว่าของทั้งหมดอ่ะ ฉันเอามาเองแหละแพลว ก็ฉันกลัวว่าแกจะไม่จ่ายค่าจ้างที่แกค้างฉันไว้อ่ะฉันก็เลยเอามันมาเป็นตัวประกันไง
ยายอ้อมฉันจะฆ่าแก
แค่นี้นะแพลว
ของฉัน
จดหมายครับ
ค่ะก็จดหมายไงคะเห็นเป็นโทรศัพท์มือถือเหรอคะ
ฮัลโหล
เฮ้ยเตีย เตียบอกให้ฉันบินไปเมืองจีนอะ
อ้อมฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับแก
เฮ้ยแพลวฉันคุยโทรศัพท์กับที่บ้านอยู่แกได้ยินไหมวะฮะ
อ้อม
ค่ะก็เตียบอก
จะได้ ไปนิวยอร์กสองสามปีจะไปที่หน้าแล้วนะ
Sometimes life can be a burden.
นี่พี่ยงยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเมย์เขาจะไปฝรั่งเศสอะค่ะ
ก็ไปเป็นประจำนะครับเดี๋ยวก็คงกลับแล้วครับ
สามปีค่ะ
เขา
มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะพี่เมย์ แล้วถ้าพี่เมย์ไม่อยู่ เขาก็ไม่มีความมั่นใจอีกต่อไปแล้ว
And it's hurting my pride.
แต่ถึงแม้ว่าเราจะห่างกันแค่ไหนอะพวกเราก็คงไม่ลืมกันใช่ไหมอะ
แกอย่าลืมฉันนะ